จะโกรธเขาดีหรือไม่โกรธดี ความโกรธเป็นกิเลสในตระกูลโทสะ หากเราโกรธใครจะหยุดความโกรธไม่ได้ ก็จะพัฒนาไปสู่ความผูกโกรธ การลบหลู่คุณคน คือทำคุณของคนนั้นให้พินาศ อีกทั้งยังปกปิดคุณของเขา ไม่ชอบประกาศคุณความดีของเขา และจะเป็นผู้ที่ไม่อดทน ชอบตัดสินปัญหาด้วยร่างกาย มักประทุษร้ายมิตร เป็นเหตุให้เสื่อมจากมิตรได้โดยง่าย จะเป็นผู้มากไปด้วยศัตรู มีนิสัยชอบตีเสมอคน ถือเอาเป็นคู่แข่งที่ริษยาเกิดความตระหนี่ ไม่ให้เขาร่วมใช้สมบัติที่มี หัวดื้อมีจิตผยอง ไม่ยำเกรง ไม่เคารพ และแข่งดีแสดงตนเป็นศัตรู ผู้มีกิเลสในตระกูลโทสะครอบงำอยู่เป็นประจำ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์จะมีผิวพรรณวรรณะ ที่ไม่พึงปรารถนาหยาบดำรูปร่างหน้าตาไม่น่าดู แก่เร็ว เพราะเป็นผู้มากด้วยธาตุไฟ มักประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก พลัดพรากจากสิ่งที่รักได้ง่าย เมื่อปฏิบัติธรรม ย่อมบรรลุได้ยาก มักเป็นพวกปฏิบัติลำบากบรรลุช้า หรือก็หลงไปในการทรมานร่างกาย แต่ไม่บรรลุธรรมอะไรเลย หากบุญส่งผลให้เกิดเป็นเทวดาก็จะเป็นพวกยักษ์กุมภัณฑ์ครุฑ หรือไปเกิดเป็นเทพพวกมโนปโทสิกะ คือจุติง่ายจากการเผาผลาญของอำนาจโทสะ ดังนั้น ควรหมั่นสังเกตตัวเองว่าเราเป็นคนมักโกรธแม้ในเรื่องเพียงน้อยนิดหรือไม่ เพราะหากเราโกรธบ่อยๆ มีอะไรไม่ได้ดังใจก็หงุดหงิด สิ่งนี้จะค่อยๆพัฒนาขึ้น ทำให้เรากลายเป็นผู้มีกิเลสในตระกูลโทสะมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว และจะส่งผลติดตัวข้ามชาติอย่างที่เราคาดไม่ถึง